ไม่แม่ว่าเล็กไปนิดนึงเอา S ไหม
Nej, jag tror S S på samma.
เล็กไปครับ อ่ะ
Ska du stå där? Oj, bang, bang.
อเล็กเขามีเวลาพักผ่อนสมองนิดนึงนะทุกคน แล้วพรุ่งนี้ก็ไปเรียนอีกหนึ่งวัน แล้วก็ปิดช่วงคริสต์มาสนะทุกคน แต่ช่วงปิดคริสต์มาสนี่ก็คือแบบมีการบ้านเยอะมาก เห็นเขาพูดเนาะ แม่ก็เลยบอกว่าเออก็ยังดี เราได้ทำการบ้านที่บ้านก็เลยว่างี้ไม่ต้องไปเรียน ก็ว่าอย่างนี้เขาไม่มีเวลาเลือกซื้อเสื้อผ้าเองเลยเนาะ วันนี้เขาก็เลยจัดไปจ้ะ <laughs> เขาถามแม่ว่าแม่อยากได้ตัวไหนแม่บอกนะ เขาจะซื้อให้เขาว่าอย่างนี้ แม่บอกว่าอุ้ยไม่ไม่เอาแม่ไม่อยากได้อะไรอเล็กเลือกตามใจชอบเลยอเล็กอยากซื้ออะไรอเล็กก็ซื้อเลย ก็เลยว่าอย่างนี้ เพราะตัวเองอ่ะไม่ค่อยมีเวลาเขาก็เลือกตามชอบเลยจ้ะ December Hvordan ser ut December <laughs> เดือนธันวาคม ดูเหมือนหน้า høst มากเลยเนาะ หน้า høst ก็คือฤดูใบไม้ร่วงค่ะ มันไม่มีหิมะจ้ะ อีกสองสามวันก็จะแบบเป็นคริสต์มาสแล้วหิมะไม่ตกเลยอืมวันนี้แดดออกดีมาก ทุกคนวันนี้เราจะกินหมูกระทะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มหมูกระทะกันก่อนเนาะจ้ะทุกคนจ๋า อันนี้น้ำเปล่านะจ๊ะ อันนี้ซอสพริกเนาะ ใส่ตามชอบนะจ๊ะ ซอสมะเขือเทศ ซอสปรุงรสจ้ะ รากผักชีกับกระเทียมจ้ะ อันนี้ก็ตามชอบนะ น้ำตาลจ้ะ แป๊บนึงจ้ะ ใส่เกลือหน่อย เกลือนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวก่อนนะ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนจ้ะ วันนี้เขาใส่เออแป้งมันนะจ๊ะ แป้งมันเนาะ แป้งมันนิดนึง นี่เป็นงาคั่วจ้า ใส่ลงไป ใส่หมดเลย ปิดไฟจ้า ปรุงรสตามชอบนะจ้า ใส่ผักชีจ้า เราก็ได้น้ำจิ้มหมูกระทะจ้าทุกคน อืม น่ากินไหม ส่วนอันนี้ก็เป็นหมูที่เราหมักไว้เนาะจ้ะ เราหมักด้วย ซอสปรุงรส ซอสหอย ผงปรุงรส น้ำตาล พริกไทยป่น ไข่ไก่ แล้วก็น้ำมันพืชนิดนึงจ้ะ อืม อะไรอีก ลืมอีกไหม อ่า contact extra contact to wet บุตรอัน
I don't want
หมูหนึ่งพันสามร้อยกรัมจ้ะหมู หมู ก็ได้ จานนี้เริ่มเลยทุกคน มันจะหนาวมากเลยเนี่ย เปิด เปิดหน้าตรงหน้าต่างอะทุกคน เออ มากินข้าวแล้งกันจ้ะ หมูกระทะ น้ำจิ้ม อันนี้มีกุ้งอ่ะ อยากกินกุ้งอ่ะ แต่ว่าไม่ได้ปรุงนะคะ แล้วก็มีปูอัดด้วยนะทุกคน มีสลัด อืม มีบวบ บวบได้เอาไปจี่ โอเค ไปลงมือ ลงมือเลย เดี๋ยวขอ เอาบวบวางหน่อย บวบจีหน่อย
What no.
ปูอัด จะมีกุ้งอีก วางไปก่อนทุกคน
ครับ ครับ
เดี๋ยวตักน้ำจิ้มก่อน
ครับ
เออเดี๋ยวแม่เอาในถ้วยใหญ่เนี่ยที่ เก็บ
Ah ja, okay, ja, ja.
ที่เก็บอ่ะ
Jag tänkte att du kanske vill ha. Jag kan ta en först.
Ah,
เดี๋ยวรอหมูสุกนิดนึงจ้าทุกคน
ครับ
ได้ยัง
Kanske. Ja. Perfekt.
หมูยังไม่สุกอ่ะจ้า ใจเย็นๆ
Ja, det är
แม่วันนี้ว่าไง
วางนี้ วางเลย อ้าว ลืมเอาออก
Alım mı?
อีกนิดนะ ใจเย็น
Ja. ทุกคนวันนี้ผมกับแม่ไปลองแมคโดนัลด์ไหม
จ้ะ
ที่เปิดใหม่
ร้านมันเปิดใหม่
อือหือ
คนเยอะมาก
อือหือ
เลยไม่ได้ถ่ายอ่ะ
อือหือ อืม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  แม่น้ำจิ้มอะไร
ฮะ
น้ำจิ้ม
ไม่รู้ ปูอัดของแม่ได้แล้ว เอ้ย หลุด
Det där är allting.
วันนี้แม่กินปูกับกุ้ง
แม่อยากกินปูกับกุ้งใช่ ไม่อยากกินหมู
อือหือ
บวบนี่ได้แล้ว จะเอาก็เอาบวบ เอาเลย
อืม
อ่าหมูได้ละอ่ะ เอาขึ้นเดี๋ยวจะได้ อ่า
Ja.
อะไรอ่ะ
Das
เอาเลยลูก เลย
เป็นข้าวพอ
เห็นนุ่มๆไปจำมาเนี่ย
Sommer.
อืม
Jag bara äter det.
เอาออกให้หมด
Ja.
แม่ไม่เอาเพราะว่าแม่ไม่กินเดี๋ยว ถ้า
Nu tar jag.
ถ้ากินก็
Jag kanske tar mamma.
เดี๋ยวถ้ากินเดี๋ยวจะเอาเอง
Okej.
เอาลงเลยช่วยกันเอาลงเดี๋ยวค่อยกิน
Mhm.
กุ้ง
Där får du särskilt.
กินเลยกินเลย
ลองชิมดูเป็นจังได้เผ็ดไหมน้ำจิ้ม
อืม
Mm. Åh, jättegott.
จิ้มน้ำจิ้มใส่
อืม
ใส่เห็ดหาบไปคั่วจ้ะ
อืม
อืมแซ่บอยู่
อืม
เรียบร้อย
ทุกคนวันนี้ได้ซื้อ ใส่ผ้า
ได้กี่ตัว
หืม
ได้กี่ตัว
สี่ โอ้
อร่อยจ้ะ
อืม
Ja, väldigt bra.
กินไปด้วยย่างไปด้วย
อือหือ
อืม
อืมบวบนะ
หืม
เออ
บวบอร่อย บวบย่างฮะ อืมยังไม่ได้สลัด
อือหือ
บ้านเราได้อะไรกินเนาะ บ้านเราก็หมูกระทะแบบนี้เนาะทุกคน
ครับ
อร่อยเด้
อืม
นานๆกินทีอะ
ใช่
ตอนเราไปเมืองไทยเราก็กินหมูกระทะหนึ่งครั้ง
อืม
เปิดประตูระเบียงบ้าน ดีแต่มันไม่หนาว
อืมเหรอ
มันไม่ค่อยหนาว
อืม
ไม่งั้นนะนั่ง
อืม
นั่งแบบหนาวอะ ปูอัด
อันนี้ หวานไปนิดนึง
บวบ บวบย่าง อ่ะยอง ใครอ่ะ
Ja.
สุกแล้วเดี๋ยวเอาออกแล้วเอาลงอีก จะให้ทำกิน
ครับ
Kan du ta bort hela den där?
Ska du ta den då?
Men den var för sitt. หมูหมักอร่อย
Mhm.
Kalmar.
Ja.
Kalmar.
Mm. Mm. Ska bara smaka.
กินนะ
Börja.
บด
หมดแล้ว
I'm the duck and ก็ไม่ไม่มีข้าวโพด
ไม่เป็นข้าวโพด
Jag förstår skålen bara. Jag har inte legat på Jag är för tjock.
ฮะ
Jag har inte legat på
Vad kallar du den?
Jag var tjock.
เนี่ยแดงๆอยู่เนี่ย
Så det är det.
กินบ่ต้องเว้าหลายนะจ๊ะมันเนี่ย กินโลด เอาเล็กได้แล้ว ใครจะเอาแมท ไม่ได้ หยิบเลย เดี๋ยวเอาลงอีก หยิบทีเดียวให้หมด เดี๋ยวเอาลงอีกจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ สุดท้ายแล้ว บวบสองชิ้นนะเหลือไว้ทำไมหยอง เหลือไว้ทำไมสองชิ้น กินให้หมด คนละชิ้น
Ja.
Genau.
หมดเลยทุกคน หมดทุกอย่าง อร่อยไหม นานมากไม่ได้กินทุกคนจ้า บวบย่าง หมูกระทะ มีกุ้ง มีปูอัดนั่นแหละ ทุกคนมีสลัด มีน้ำจิ้มก็ทำเองจ้ะ โอเคจ้ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมเนาะ ก็อีกไม่กี่วันก็คริสต์มาสแล้ว ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไร คิดเมนูไม่ออกเลย โต๊ะคริสต์มาสปีนี้ เออ นั่นแหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคิดเอาวันนั้น แต่ซื้อของมาแล้วแหละ แต่ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆ
อืม
เฮ้ย คักแน่จ้า เดี๋ยวพอกันไหมเนาะจ้า ขอบคุณที่รับชมเนาะ ขอบคุณที่แวะเวียนมาทักทายเนาะจ้า สบายดี สวัสดี บ๊ายบาย